รอดไปไกล
พี่รำอยู่ในรถซีโร่
ๆ
เซ็ตหยอพี่อยู่
อะไรเมื่อกี้ซีโร่พูดพี่ได้ยิน เอาแล้วใครจะพูดอ่ะ เฮ้ยพี่ไม่ได้พูด พี่นอนอยู่ในรถเนี่ย โอ้โหเหี้ยรถรถสั่นเลยสัตว์ แม่งต่อยรถโยกเลยเหี้ย
ผมรันเลยเมื่อกี้
ด่วนเลยบอสด่วน
ขึ้นเลย
ไม่ไหวไม่ไหวละเขาไม่น่าไม่น่ามาจกละอย่างเงี้ย
ถ้าเขาคอตามเพื่อนเฮ้ยเอกดีคุมปูนว่ะ
ลงมาถือมีดเขาก็ไม่กล้าจกแล้ว
เฮ้ยมาอยู่สิบนาทีไม่ได้สักถุงเลย
พี่หลังไปคุณกองนู้นพี่ไปไปคุมกองหน้าพี่ไปคุมกองหน้า
โอเค อะ
เฮ้ยไอ้กระลำ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ แค่นี้ก็ง่วงแล้ว
เออเดินวนไว้เดินวนไว้เออดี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 
ขู่กูไม่ขู่ไม่จกไม่จกอ้าวตำรวจมาไหม
อุ้ยอุ้ย ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
อ้าวสรุปใครจก
ใครจบ
ตำรวจงงเคยจกผมไม่ได้จกครับ ของตัวได้แล้วครับเพ่
ยังไม่ได้จบแล้วทั้งทงกับแพ้
ไอ้ เชี่ยโคตรเหลี่ยม
ไอ้ที่นี่เหลี่ยมสัส
ดูดิทำเป็นดูโทรศัพท์
อยู่ใช่ไหม
สเต็ปดูโทรศัพท์นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นนะครับนู่นนู่นจบครับ
นู่นครับ
นู่นนะครับ
นู่นนู่นคันดำ
นู่นครับนู่นนู่นเลย
นู่นนะครับนู่นนู่นเลยครับ
นู่น
กูกูโยนก่อน
เออเออ
<laughs> โดนแน่มึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันทำทรงเนียนมันทำทรงเนียน
ไอ้เหี้ย ดูดูมันทำไอ้เหี้ย
โคตรเหลี่ยมเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเขา
น่า
นั่นแน่นั่นแน่
ชี้เฮ้ยเขาชี้เอาชี้เอาชี้ชี้ไรชี้ไร
โดนนะ เหี้ยอะไรมึง
เชียร์อะไรกูเอานะรอบหน้ากูปล้นนะคาชุดแน่แค่นั้นแหละ
อุ้ย เอา
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเนียศาสตร์
ไอ้เหี้ยโคตรเนียนตำรวจมาทำถือโทรศัพท์เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอามั่งจกเสร็จแล้วกูดูโทรศัพท์
โคตรเหลี่ยมอ่ะ รอบหน้ารอบหน้านะไอ้สัตว์
อืมจกเสร็จกู
กูรู้โทรศัพท์ไปก่อน
อืม
เอาดินะกูดู <laughs> โทรศัพท์เอาดิ
กูก็ทำได้
อืมใช่
เอาดิ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยซอ
เอาเฮ้ยต่อหน้าไอ้ซอซอซอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ยไอ้ซอไอ้เหี้ย
ซอ ไอ้ซอ
ไอ้ซอ
อะไร
อ๋อเออเออไอ้ซอไอ้เหี้ย
ลืมเองเฮ้ยเฮ้ยอีโมดครับอีโมดครับอีโมดอีโมดครับอีโมดครับ
โอ้ย
ไม่ไม่
อี
เหี้ย
ไม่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 
โมดครับอีโมด
มันไปเลยนะไอ้เหี้ย
อ๋อ
เฮ้
คันนู้นคันนู้นเป็นสิบถุงเลยอ่ะคันนู้น
ยคันนู้นคันนู้นจบก่อนครับคันนู้น
โอ้
เป็นสิบถุงเลย
จบก่อน
โอเคโอเค
ลืมเลย
ไอ้
มือลั่นกลัวโดนแย่งอ่ะ ก็มันกลัวโดนแย่งอ่ะ
จกเลยที่โล
เอาเร็ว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 
ไอ้ไอ้เฮียโจไอ้สัตว์ได้ยินนะ คันนั้นแหละครับตำรวจคันนั้นเลย ไอ้เฮียพี่มาโคตรเฮียมาบอกว่ามาบอกว่ามามาจับฝั่งนี้เลยไอ้เฮียโจอ่ะ
สามสองไหวปะน่ะ
โคตรเหลี่ยมเลยเฮียมันไล่อาทำสองด้วย
ไอ้คันนั้นอะเหลี่ยมใส่เรานะ
ใช่ใช่เฮ้ยตลอดมาตลอดมา
สองผัวเมีย
เลิกลัก
สับเขาสับ
เฮ้ยสับสับ
เชี่ย ดังฉันว่าอะไรวะพี่
อืม เมื่อไหร่เขาจะมากันวะ
ไม่รอรอรอก่อนรอก่อนรอรอรอจบพร้อมกันดีกว่าพี่
รอเดี๋ยวเรารอจบ
เดี๋ยวพี่พี่พี่ออกจากพื้นที่หน่อยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมาอีกเป็นกองทัพครับพี่
โอ้ยออกเลยออกให้ไวเลยออกให้ไวออกให้ไวเลย
เบิร์นอ่ะโอ้โห
โว้โว้โว้ซีโร่หนูมายุ่งกับเขาทำไมอะลูก โทนี่ไอ้เหี้ยโทนี่ สุดยอดเลยลูกซีโร่พูดเหี้ยแล้วกูฟังไม่รู้ เฮ้ยพวกใครอะ
เออตามอะไร
มีตำรวจมา
อะไรนะ ติมเขียวไงติมเขียว
เฮ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ดักแชทหน่อยดักแชท
ดักแชทดักแชทดักแชท
เยอะเพิ่มมาเยอะเพิ่มมาเยอะเริ่มรถเริ่มรถ
งั้นเขียวโอ้ต้องดาร์กบอกแล้วแหละเฮ้ย
ดักแล้วดักแล้วดักแล้ว
เกโร่ยิงกูทำไมลงปืนลงปืนลงปืน
ด้วยแบบเพื่อนมาชุบด้วยแบบเพื่อนมาชุบด้วยไวๆแบบเพื่อนมาชุบด้วยแบบเพื่อนมาชุบด้วย
ถอย
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
เอ็กดีลุยเอ็กดีลุยมาละ
เอ็กดีชุบเสี่ยวเดียว
ชุบชุบเอ็กดีชุบ ชุบได้ชุบเราไหว ไหวเราไหวชุบ
สวยสวยสวย
ดันไป
จับหน้าหลังพอเราเยอะ
ตายตาย
ดูด้วยนะ
ดันเข้าไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
อย่าให้มันดีอย่าให้มันดี
เพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยนะ
หนึ่งด้านหลังค่อย
สองหนึ่งพอสองหนึ่งพอ
ดันไปดันไปดันไปน้อง
หน้าหลังหน้าหลัง
ๆจับหน้าหลังไว้
ตายตายสวย
โทษ
เข้าไปผมชุบให้
สองคนพอบูธกูทำเหี้ยอะไรแมว
ไหวมากไหวมาก
รีเพื่อนรีเพื่อนลบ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 
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ปล้นได้ครับปล้นของร้านดำอย่างเดียว
ได้ได้มาได้มา
พี่รวยใครงานพี่
ได้แล้วใช่ไหมถ้าได้แล้ว
ใครงัดครับพี่ใครงัดครับพี่บอกได้ไหม
ผม
คันขาวครับคันขาวครับคันขาว
ไปครับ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 ไปไปอ่านดักแชทนะครับอ่านดักแชท
หัวฟ้านะหัวฟ้านะหัวฟ้า
ครับคันขาวครับคันขาวคันขาวผมผมผมยกมือนี่
โอเคโอเครอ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 ออกสุดท้ายเลย
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
โอเคครับพี่
รอสุดท้ายเลยพี่เลย
เอ้าเฮ้ยพี่สุดเขต
นอนโคตรเหงาเลย
ถ้าสมมติว่าเขาไปโรงพยาบาลนะโคตรฮาเลยไปโรงพยาบาล
กูไม่ได้เห็นแม่งเลยว่ะเหี้ย
อายหาย
<laughs>